ก็
จะตายแล้ว
ไม่ทำไมกันไดโนเสาร์วะ
มาต่อต่อต่อ
<coughs> รู้เขียนถูกหรือเปล่าถูกแหละ แหละ ถูกถูกถูก มันคำสั้นมากเลยติมคำยาวติมไม่เขียนไม่ได้ เพราะว่าไม่เก่ง
เอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆ
ฮะ
จะง่ายๆเลย
เอาง่ายๆเลยแคท
<chuckles> อะไร
โชคดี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 
ไม่เอาคำยาวนะ
โชคดีเลย
ขอร้อง
คนต่อไป
เราพิมพ์สั้นไม่ยาวหรอก ฮะ
อ๋อ <chuckles> โอเค
อืม
แล้วกูจะวาดยังไงเนี่ย
<chuckles> ว่ายังไงอ๋อไม่ใช่ของติมเลยนะติมวาดง่ายมาก
เรารู้เลยใครเขียนไปนี้
ใคร
เรารู้เลย
แต่ละโจทย์โอ้
โอ้
ออกไหมเนี่ย กลัวดูไม่ออก เฮ้ยมันดูออกแล้วนะ
ยังไม่เสร็จกันอีกเหรอโอ้ช้าจังเลยอ่ะ
<chuckles> คนเสร็จแล้วอย่ามาบ่น
ไหนคนวาดแบบ วาดศิลปะเก่งอ่ะเออ
อ้าวเดี๋ยวเจอ เสร็จแล้วเนี่ย
อีกคนอีกคน
เอ้ยแปลว่านี้หรือเปล่า
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ยโอ้
<laughs> อืม
อันนี้ดูไม่ออกจริง เหมือนคนเป็นโรค
เสร็จแล้ว
โหโอ้โห
มาอีกแล้วเหรอ
ง่ายง่ายหน่อยง่ายหน่อยง่ายหน่อย
ไอ้คำยาวอีกแล้ว ตายแล้ว ชิบหายแล้ว A man อ้าวผู้ชาย standing on top of a horse แปลหน่อยได้ไหม <laughs> ไม่รู้อ่ะ เขียนเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ผู้ชายยืนยืนในมะ
ใน
ผู้ชายยืน
ยืน โอเค ผู้ชายยืน
อยู่ใน horse <laughs> ไม่รู้คืออะไรในภาษาไทย
ในอะไร ในอะไรเหรอ
ที่นั่ง
ฮะยืนในที่นั่ง
นั่งนั่ง เป็นสัตว์พวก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  Hvernig segir maður hestur? Det
ฮะ
หมา
hestur ภาษาไทย
หมา
ม้าใช่ม้า
ฮอส
ไม่ใช่หมานะ
ม้า
ม้าเป็นสัตว์หมาขี่หลังอะไรแบบนั้น
ม้า อ๋อ ขี่ม้า
แต่ละโจทย์ที่ทำให้ปวดหัวชิบหายเลย
ชิบหายแล้วไม่ทัน ขี่ม้า โอเค
คนได้ศูนย์คะแนนจาก
จะให้มันขี่อยู่แล้วกัน
วิชาศิลปะเนี่ยแบบ
<giggles> อันนี้ก็จะเป็นที่ ฟุบ ฟุบ ม้า
พี่ก็ได้ม้าเหมือนกัน
ม้าน่าเกลียดมากเลย อ้าวเหรอ ม้านั่นแน่เลย
โจขี่ม้า
ฉันอีกแล้ว
น่าจะเซฟ
ไม่มี <chuckles>
<chuckles>
เวลาแห่งความเจ๊งก็มาถึงแล้วดูกันครับว่าใครจะ
อืม
โอ้โห
ฮะ
What
<laughs>
A man is standing on the top of a horse.
<laughs> รู้แล้วได้อะไร
<chuckles> ติมว่าดิ
<laughs>
ขี่ม้าตัวใหญ่
เออรู้ด้วยว่ะรู้ด้วย
โอ้ไข่โอ้ดีนะเราไม่ได้ภาษาไทย
โอ้โฮ
อะไรนี่
Gay ass.
<clears throat>
Jan riding Tim and eating candy from hell.
เออ
<laughs> แต่ละคน
<chuckles> ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่า
อืม
อืม
อืมอืม
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมว่าสวยไหม <chuckles> เหมือนกายเลยด้านบน
ปัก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 
Dog water.
Dog water
<laughs>
<chuckles> ม้า
<laughs> What
เป็นหมอ
อะไรเนี่ย
ม้าน้ำไม่รู้อะมันก็คิดว่าม้าน้ำ
ไก่เป็นสัตว์อื่น
อ้าว ก็ <chuckles> ไม่รู้อะ
Help
COVID nineteen guy.
และนี่คือสิ่งที่ได้
ทีมนี่หา
<chuckles> แอปเปิ
Apple.
ล
แอปเปิลยังไงเนี่ย
ไก่เป็นโควิด
มันมันเหมือนแอปเปิลตรงไหนเอาถามจริง
เออ
เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
ปวดท้องอ่ะ